คำที่ห้ามพูด
อะไรวะโคตรคริ้นเลย ใครจะไปพูด ไงพวกมึงห้ามพูดคำว่าอะไรกันบ้างวะ
กูได้คำว่าตอ แอ งอ ไม่เอกอะค่ะ
เราได้คำว่าอีดออกก่อน
ของผมคือคำว่าคอรออินงอไม่เอ
กูคำว่า DADDY
กูว่าเราได้คำง่ายกันอยู่นะ
จริงปกติเราก็ไม่พูดคำหยาบอยู่แล้ว
พวกเราต้องไม่มีใครแพ้แน่เพื่อน
เออ ใครแพ้ต้องโดนได่แก่นะคะ
อีแก่
สัตว์ กูยังไม่แพ้เนาะ
ฮ่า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 
พวกมึง กูว่าเราก็รู้จักกันมาหลายปีอยู่นะ มาเปิดหน้ากันดีป่ะ
ได้สิดีนะ วันนี้เราแต่งหน้าพอดีฮ่าหา
โอเคแต่กูขอหาแว่นแป๊บนะ
โอ้ชิบหาย
แล้วแกโอเคปะโจ
เออมันก็โอเคเลยครับ
เคงั้นกูเริ่มก่อนละกัน นี่คนสวยเองจ้า
หุยมารินสวยจริง
โหยังเอาอาจารย์
สวยมากเลยครับ
งั้นกูต่อเลยนะ
เชี่ยคีน มึงหล่อว่ะ
จริงน่ารักมาก ตีตี
คุณขินเท่มากครับ
มามานี่ข้าวเอง
ข้าวก็น่ารักเหมือนกัน
มุยน่ารักอะอยากสมัครเป็นมัมหมีเลย
น่ารักดีครับ โอเค ต่อไปก็ผม อันนี้ผมเองครับ
กดโจแต่งค่ะ
โอเชียแดด
หล่อมากอีดอก
Baby, what you want? Hurry up, hurry, baby, what you want? Hurry up, hurry, baby, what you want?